रापौरौपार पृथ्वी आकाशः किरणः किरणः अग्निः उदकं रागायः काल नित्यं।
เมื่อมองไปบนหาดทราย เห็นอะไรบางอย่างที่เป็นโครงสร้างไม้ และหินที่กระจัดกระจายกันอยู่ สิ่งนั้นกำลังฝันอยู่ในความลึกของทะเล ตอนนี้ยังคงมองอยู่ สิ่งนั้นกำลังฝันอยู่สูงเหนือห้อง ตอนนี้ยังคงมองอยู่ สิ่งนั้นกำลังฝันอยู่ในส่วนลึกของโลก ตอนนี้ยังคงมองอยู่ สิ่งนั้นกำลังฝันอยู่ในห้วงลึกของกาลเวลา สิ่งนั้นกำลังฝันถึงอดีต และในอดีตนั้นมันกำลังฝันถึงอนาคต และในอนาคตนั้นยังคงฝันถึงอนาคตในอดีตต่อไป หากมีสิ่งใดที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นปัจจุบันสำหรับมัน สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสิ่งนั้นคือ การรวบรวมความฝันทั้งหมด ซึ่งอดีตและอนาคตจะเชื่อมโยงกันอย่างอิสระ และครอบคลุมทุกความเป็นไปได้ สิ่งนั้นรู้จักจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของมันเอง จุดเริ่มต้นของจุดสิ้นสุด จุดสิ้นสุดของจุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุดของจุดสิ้นสุด และจุดเริ่มต้นของจุดเริ่มต้น แต่มันนั้นไม่ได้มองว่าจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดเหล่านี้ว่าเป็นความทรงจำ ความฝัน หรือความพิเศษใดๆ แต่เป็นเพียงส่วนประกอบธรรมดาที่ประกอบกันเป็นตัวตนของมัน นับเป็นช่วงเวลา 5 ปีแล้วสำหรับ Godzilla Singular Point ที่ได้ออกฉายไป และก็เป็นอีกคลิปที่แอดเคยทำเอาไว้ แต่ครั้งนี้แอดจะพามาย้อนรำลึกและดูทฤษฎีต่างๆ ที่อยู่ภายในเรื่องนี้ รวมถึงพามารู้จักกับตัวตนที่เหนือกว่าของมันกันครับ Godzilla Singular Point เป็นซีรีส์แอนิเมชันทางโทรทัศน์ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากโทโฮและร่วมสร้างโดย Bones และ Orange ซึ่งออกฉายครั้งแรกทาง Netflix ในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 25 มีนาคม ปี 2021 โดย Godzilla Singular Point จะดำเนินเรื่องในปี 2030 และจะให้เรานั้นได้ติดตามตัวละครเอกนั่นก็คืออลิควายุนและคามิโนะเมซึ่งเรื่องราวจะทำให้เรานั้นได้เห็น 2 ตัวละครนี้แยกกันสืบและค้นหาปริศนาที่เกิดขึ้น จนสุดท้ายสิ่งเหล่านี้ก็จะกลับมาบรรจบกัน แถมภายในซีรีส์ยังใช้การผสมผสานระหว่างแอนิเมชัน 2D และ 3D อีกด้วย เรามาเข้าเนื้อหาที่สุดแสนลึกของมันกันครับ ปริศนาที่ปรากฏชิ้นแรกและชวนให้มึนงงและสับสนเลยก็คือ Mysterious Song อัลภูอุปละ บทเพลงกล่อมเด็ก อัลภูอุปละ มีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมอินเดียและทำนองเพลงของญี่ปุ่นในยุคโชวะ และเพลงนี้ก็เป็นเพลงประกอบที่ถูกนำมาใช้บ่อยภายในซีรีส์ แต่งโดยโกโรมัตซุย ขับร้องโดยแอนเนตฟิลิป นักร้องชาวอเมริกันเชื้อสายอินเดีย ภายในเรื่องมีการกล่าวว่า เพลงกล่อมเด็กพื้นบ้านนี้ปรากฏครั้งแรกที่เมืองอุปละประเทศอินเดีย โดยชื่อของเพลงนี้จะมีลักษณะเป็นพาลินโดรม หมายถึงกลุ่มของตัวเลข ตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ใดๆก็ตาม ที่มีลักษณะสมมาตร ไม่ว่าจะอ่านจากซ้ายไปขวา หรือขวามาซ้าย การอ่านนี้ก็จะออกมาในรูปแบบเดียวกัน สิ่งที่จะสื่อถึงการวนกลับไปกลับมาภายในบทเพลงนี้มีอยู่2คำได้แก่ อุปละที่มีความหมายว่า หินที่มีค่า และคาละที่หมายถึงเวลา พาลินโดรมถือว่าเป็นสัญญาหนึ่งที่สอดคล้องกับแนวคิดที่ต้องการจะสื่อถึงความสมมาตร ความเป็นอนันต์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด นอกจากนี้คำว่าอุปละที่มีความหมายว่าหินมีค่านี้เอง ก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่ามันนั้นคือฝุ่นแดงหรืออะกิไท และในช่วงท่อนนี้จะกล่าวถึงการบูชาเทพองค์หนึ่ง นั่นก็คือศิวะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทพของชาวฮินดู พระศิวะคือผู้ทำลายทำให้ทุกอย่างกลับไปสู่ความว่างเปล่า เปรียบเสมือน Godzilla ในบทบาทของเทพเจ้า ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเชื่อมโยงไปยังเทพในฝั่งของฮินดู ทั้งพระนารายณ์และพระศิวะ ต่างก็มีอวตารในรูปแบบสัตว์ต่างๆ ที่ได้มาอย่างโลก ถ้าสังเกตอีกหน่อยจะพบว่าสิ่งเหล่านี้จะมีจุดร่วมกันอยู่ นั่นคือสถานะอันสูงส่งหรือเทพ ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถค้นหาต้นกำเนิดของสิ่งนี้ได้ง่ายๆ มันคือพลังที่เหนือการนึกคิดของมนุษย์ไปแล้ว และในบทเพลงยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆอยู่ นั่นก็คือน้ำอมฤต เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมของหลายชนชาติ น้ำอมฤตเป็นสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์และเป็นอมตะ เปรียบได้กับอาคิไทระยะสมบูรณ์ แถมตัวผู้สร้างบทเพลงนี้ก็ได้ทำให้เพลงนั้นวนเล่นซ้ำอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับสัญลักษณ์ infinity และการตามสืบสิ่งเหล่านี้ของเหล่าตัวละครเอกนั้น จะถูกเรียกว่า Metaphysics หรืออภิปรัชญา คือสาขาหนึ่งของวิชานี้ที่ศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติพื้นฐานของความเป็นจริง การดำรงอยู่และจักรวาล โดยเน้นคำถามที่อยู่เหนือขอบเขตของฟิสิกส์ โดยจะต้องหาตั้งแต่ความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น การศึกษาการเชื่อมโยงระหว่างตัวตนอันลึกลับ และจักรวาล รวมถึงศึกษาจุดกำเนิดของมัน เพื่อหาคำตอบที่แท้จริง แน่ๆ ใจเย็นๆก่อน นี่เพิ่งเริ่มต้น อย่าเพิ่งอ้วกออกมาเป็นสายรุ้งล่ะ Godzilla Aquatilis คำว่า Aquatilis เป็นคำศัพท์ที่ใช้ต่อท้ายชื่อวิทยาศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตหลายชนิด เพื่อระบุลักษณะที่เกี่ยวข้องกับน้ำ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย พืช หรือแม้แต่หอย ดังนั้น Aquatilis จึงขึ้นอยู่กับบริบทของชื่อวิทยาศาสตร์ที่ใช้ร่วมด้วย แต่โดยรวมแล้วสื่อถึงลักษณะที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำ ในส่วนของ Godzilla Aquatilis จะมีลักษณะที่เหมือนกับการผสมผสานระหว่าง Godzilla และไททานโนซอรัส โดยได้รับอิทธิพลมาจากโมซาซอรัส ที่มีลำตัวยาว ผิวออกไปทางสีแดงชมพู ท้องสีเบจ และครีบหลังสีส้ม ควอทิลิส มีขาหน้าที่คล้ายกับครีบ มีกรงเล็บ รูปร่างหน้าตาโดยรวมแล้วคล้ายกับ Godzilla อาร์ติมา แต่ก็มีหนวดคล้ายกับไททานโนซอรัส มีครีบที่ยื่นออกมาจากแก้มทั้งสองข้าง และมีครีบขนาดใหญ่กว่าอยู่บนหัว Godzilla Amphibia โดยเจ้าคำว่า Amphibia หมายถึงสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งก็เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่ดำรงชีวิตได้ทั้งในน้ำและบนบก โดยมีลักษณะที่เด่นๆเลยก็คือ ผิวหนังที่ชุ่มชื้น มีต่อมเมือก ไม่แห้ง ไม่มีเกล็ด ตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มนี้ก็ได้แก่กบ คางคก และสลาแมนเดอร์ เจ้าตัว Godzilla Amphibia มีลักษณะที่คล้ายกับวาแลนที่ผสมกับ Godzilla ในรูปแบบนี้เองหางของมันถูกวิวัฒนาการให้มีหนามสามแฉกแทนที่จะเป็นครีบ ขณะที่ขาหลังมีขนาดที่เล็กกว่าขาหน้า หัวที่มีความคล้ายคลึงกับวาแลนแต่ดูน่าเกลียดกว่ามาก ครีบหลังพัฒนามากขึ้น หลังโก่งสูง และมีปุ่มตามส่วนหลังยาวไปถึงหาง โดยมีเกล็ดพาดไปตามแขนขา ใต้เท้าของมันนั้นเรียบเนียน Godzilla Terrestris Terrestris จากที่ไปลองหามาอาจจะหมายถึงหนามกระสุน ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรที่มีหนามใช้ในยาแผนโบราณเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน ในส่วนของเจ้า Godzilla ร่างนี้อาจจะชอบดีไซน์ของมัน เพราะมันดูแปลกใหม่ดี มีผิวเป็นสีเขียว ท้องเป็นสีเหลือง ใบหน้าเรียวยาว กรามล่างใหญ่ และดวงตาที่ชี้ไปข้างหน้า เมื่อยืนขึ้นจะคล้ายกับไดโนเสาร์ แขนยาวมีมือขนาดใหญ่ พร้อมกรงเล็บ Godzilla Ultima คำว่า Ultima คือคำศัพท์ภาษาละตินที่แปลว่าสุดท้าย หรือขั้นสูงสุด และยังมีความหมายอื่นที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับบริบท Godzilla Ultima มีรูปร่างที่คล้ายกับไดโนเสาร์ ในส่วนสีก็จะเหมือนกับ original แผ่นหลังขนาดใหญ่จะคล้ายกับใบเมเปิล แต่จะมีรอยสีแดงคล้ายเส้นเลือดปรากฏอยู่ ผิวหนังออกเป็นป้องๆ ดวงตาเล็ก และเขี้ยวที่เด่นชัด ปากของมันนั้นใหญ่และมีฟันที่เรียงกันเป็นแถวหลายแถว มีลำตัวเล็กและขาใหญ่เพื่อรองรับน้ำหนักตัวและหางที่ยาวของมัน Godzilla ก็เหมือนกับอวตารส่วนใหญ่ ดูเหมือนจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ก็แฝงไปด้วยความน่ากลัวและน่าเกรงขาม แม้ว่าจะยังไม่เข้าใจธรรมชาติและเจตนาของมันมากนัก แต่ยุนและโอตากิได้ตั้งทฤษฎีว่าตัวของ Godzilla นั้นก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ที่พยายามเอาชีวิตรอด โดยสังเกตพฤติกรรมของมันในการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม เพื่อสร้างพื้นที่ อย่างในร่างที่มันอยู่ในน้ำ ตัวของมันก็ได้ออกไล่ล่าสัตว์ตัวอื่น เพื่อเติบโตและพัฒนา โดยสังเกตได้จากการที่มันนั้นได้ออกไล่ล่าพวกแมนดา แต่ในขณะเดียวกันมันก็สังเกตและติดตามมนุษย์ หรือชาวประมงที่หาปลาอยู่นั่นเอง ในร่างต่อมามันได้หยุดไล่ล่าและดูเหมือนสงบนิ่ง ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้นึกถึงฉากที่ชิน Godzilla นั้นหยุดนิ่ง และกำลังฟื้นแรง และ Godzilla ในร่างนี้ก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง โดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างมันเลย ซึ่งการปรากฏตัวของมันเพียงอย่างเดียวนี้ก็นำมาซึ่งหายนะที่รุนแรง เมื่อมันนั้นเคลื่อนไหวก็ทำให้เกิดการแพร่กระจายของฝุ่นแดงออกไป Godzilla ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ มันก็ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของมันในการปกป้องตัวเองจากอาวุธของมนุษย์ โดยการใช้เลือดหยุดยั้งการโจมตีจากฟากฟ้า และการกระทำเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นการดึงดูดให้ไคจูตัวอื่นเข้ามาหามัน แทนที่ตัวมันจะวิ่งไล่จับไคจูตัวอื่น จนเมื่อมันได้พัฒนาขึ้นสู่อีกขั้นหนึ่ง ซึ่งก็ได้แสดงถึงความอันตราย และกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด แต่มันก็จะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามาโจมตีมัน หรือท้าทายมันก่อน และเมื่อเป็นเช่นนั้น Godzilla จะปล่อยพลังออกมาเพื่อทำลายล้างทุกสิ่งรอบตัว ยังไม่แน่ชัดว่าสิ่งนี้เป็นธรรมชาติที่ใช้สำหรับการป้องกันตัวของมันหรือไม่ และในจุดนี้เองเราจะสังเกตเห็นว่าตัวของมันนั้นจะไม่ได้โจมตีฝูงโรแดนที่บินอยู่ข้างๆ ตัวของมันแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เป็นกลาง ในช่วงที่มันวิวัฒนาการ นิสัยอันดุร้ายของมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เปรียบเสมือนหายนะที่เริ่มแสดงผลออกมา มันได้ไล่จัดการกับศัตรูทุกตัวไม่ว่าจะสู้หรือไม่ ทั้งโรแดนที่บินผ่านมันไป หรือแม้แต่มนุษย์ตัวเล็กๆ การกระทำเหล่านี้ก็คล้ายกับสัตว์ที่หวงอาณาเขต และจะทำทุกอย่างเพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอม จุดกำเนิด สันนิษฐานว่า Godzilla นั้นคงมีชีวิตอยู่มานานหลายทศวรรษแล้ว เนื่องจากมีการปรากฏตัวอยู่ในตำนานและเทพนิยายมากมาย ซึ่งบ่งชี้ว่ามันนั้นเคยเจอกับมนุษย์มาก่อนในช่วงเวลาต่างๆ อย่างแรกเลยก็คือสิ่งมีชีวิตโบราณนี้เกิดขึ้นที่คาบสมุทรโบโซ ในจังหวัดชิบะ ในภาพจิตรกรรมฝาผนังอุกิโยเอะของเมืองนิงาชิโอะ ซึ่งก็ได้ถูกวาดขึ้นเพื่อรำลึกถึงวันสิ้นโลก เมื่อท้องทะเลกลายเป็นสีแดงฉาน และการปรากฏตัวอีกครั้งในช่วงปี 1950 Godzilla ปรากฏตัวขึ้นและทำลายหมู่บ้านชาวประมงในมิซากิโอคุ แต่การมีอยู่ของมันก็ได้จางหายไปจากความทรงจำของผู้คนที่กำลังฟื้นตัวจากโศกนาฏกรรมของสงครามโลกครั้งที่ 2 มิจิยุกิ อาชิฮาระ หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ ได้แอบเอาร่างของมันไปไว้ในใต้ดิน ซึ่งเขาเองก็ได้สังเกตและพบว่ากระดูกของมันนั้นเริ่มส่งสัญญาณลึกลับ หลังจากที่มันได้ตายลง จากนั้นมิซากิโอคุก็ได้ดำเนินตามขั้นตอนเป็นเวลานานกว่า 50 ปี โดยเก็บโครงกระดูกของมันไว้เป็นความลับจากคนภายนอก อยู่ด้านใต้สำนักงานใหญ่ของมิซากิโอคุ และเฝ้าติดตามสัญญาณที่มันปล่อยออกมาอยู่ตลอดเวลา และการปรากฏตัวของมันในร่างสุดท้ายในปี 2030 ในฐานะ Godzilla Aquatilis Godzilla ตัวนี้สามารถสร้างและควบคุมฝุ่นแดงลึกลับได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีความสามารถในการเขียน DNA ของมันขึ้นมาใหม่ และควบคุมวิวัฒนาการ ซึ่งทำให้สามารถสร้างฝุ่นแดงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตลอดช่วงเวลาในการวิวัฒนาการของมัน ตั้งแต่ในน้ำจนไปถึงบนบก ด้วยความสามารถในการสร้างและควบคุมอาคิไทเพื่อเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งรอบตัว Godzilla เองจึงกลายเป็นจุดเอกฐานของสสารที่ทำให้มันนั้นสามารถแสดงตัวตนข้ามกาลเวลาได้ มาดูในส่วนของความสามารถสุดโกงของมันกัน แต่แอดจะไม่ได้เอามาหมดนะ เอาแค่เด่นๆมาเฉยๆ ทั้งเทเรสทิสและอาร์ติมาต่างก็มีความสามารถในการปล่อยอะตอมิกที่เป็นเอกลักษณ์เอามากๆ แทนที่จะเป็นเส้นตรงแบบที่พวกเรานั้นเคยเห็น แต่ภายในร่างนี้กลับเป็นวงแหวนพลังงานสีน้ำเงินขนาดใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นตรงหน้าปากของมัน และยังทรงพลังถึงขนาดที่สามารถจัดการกับไคจูตัวใหญ่ได้ และเมื่อเข้าสู่ร่างอาร์ติมาลำแสงนั้นจะถูกพัฒนาขึ้นไปอีกทำให้เกิดวงแหวน 7 วงขนาดต่างๆ ก่อตัวขึ้นตรงหน้าของมัน ก่อนจะปล่อยรังสีไอออนสีน้ำเงินม่วงที่ควบแน่นออกมาทำลายทุกสิ่งตรงหน้า หลังจากที่มันนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วจนสูงถึง 100 เมตร พลังของมันก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ทั้งทำลายตึกสร้างความเสียหายให้เจ็ตจากัว การวิวัฒนาการ ตลอดระยะเวลาภายในเรื่องนี้ มันได้แสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวของวิวัฒนาการที่ไม่สิ้นสุด ตั้งแต่น้ำจนขึ้นสู่บนบก และเข้าสู่ระยะรังไหม ที่จะค่อยๆกลายเป็นอีกร่าง สู่หายนะที่ยิ่งใหญ่ขึ้น และสร้างอาร์คิไทป์จำนวนมากออกมาจากผิวหนังในรูปแบบของฝุ่นแดง และต่อจากนี้จะเป็นในส่วนของนิยายนะครับ อิดคือสิ่งมีชีวิตในจักรวาลที่กลืนกินจักรวาล เพื่อขยายอาณาเขตของมัน มันวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง และจะทำการเลือกวิธีการทำลายล้างที่เหมาะสมที่สุด โอเมก้าพอยต์มีความสามารถทั้งหมดก่อนหน้านี้ แต่จะอยู่ในระดับที่สูงขึ้นอีก Godzilla จะเติบโตเกินจักรวาล และดูเหมือนจะซึมเข้าไปในมิติอื่นๆ จึงเริ่มขยายอาณาเขตของมันเหนือกว่าจุดเอกภาพมิติที่มีนับไม่ถ้วน การดำรงอยู่ในมิติขั้นสูง จะเติบโตเกินจุดเอกภพภายในตัวของมันเอง ซึ่งเป็นองค์รวมเชิงปริภูมิและเวลาที่มีมิตินับไม่ถ้วน และจะเติบโตไปสู่มิติอื่นๆ อิดความสามารถและความต้านทานก่อนหน้าทั้งหมด จะมีระดับที่เหนือธรรมชาติที่สูงขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ การดำรงอยู่เหนือมิติสามารถกลืนกินจักรวาลได้ สิ่งมีชีวิตที่เชื่อมโยงกับมิตินับไม่ถ้วนนั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของจักรวาล มองอดีต อนาคต และปัจจุบันเป็นความฝันในความฝัน ได้ทำลายล้างจักรวาลนับพัน และรูปแบบการทำลายล้าง ดูเหมือนจะเข้าครอบงำในทางกายภาพ และทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของอิฐมีพลังที่เหนือกว่าจักรวาลที่มันนั้นเคยครอบครอง เวลากลับกลายเป็นเหมือนความฝันสำหรับมัน และความเป็นจริงก็เหมือนเป็นภาพที่กำลังฉายอยู่ เมื่อเทียบกับระดับการดำรงอยู่ของมัน สิ่งมีชีวิตที่เหลือจะหลอมรวมกัน อยู่ในสถานะที่ดำรงอยู่ โดยจะเข้าควบคุมการกระทำของพวกมัน โดยใช้พวกมันนั้นเป็นดวงตา นอกเหนือไปจากการทำลายล้าง ก็คงเป็นการสร้าง มันสามารถให้ชีวิตแก่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในมิติขั้นสูงกว่า ซึ่งจะมี 8 ขา และยังสร้างเครือข่ายการสื่อสารมิติที่สูงกว่าอีกด้วย สติปัญญา มีความฉลาดที่เหนือมนุษย์ สามารถเข้าใจคำพูดของมนุษย์ได้ แม้จะไม่มีความเข้าใจแนวคิดเรื่องภาษา และสามารถตัดสินใจจากข้อมูลที่รวบรวมได้ในอนาคต เพื่อนำพาความสำเร็จของตนไปสู่ความสำเร็จที่ดีที่สุด ดูเหมือนจะเข้าใจสสาร พันธุกรรม และการจัดเรียงทางชีววิทยาของตนเองจนถึงจุดที่สามารถสร้างจักรวาลใหม่ ตามที่ตนเองนั้นต้องการได้ เนื่องจากทั้งชีวะและ Godzilla ก็เป็นอีกตัวตนหนึ่งของอิดแต่มีเอกฐานเดียวกัน ทั้งคู่จึงมีความสามารถในการคำนวณมิติที่สูงกว่าได้คล้ายคลึงกัน เผื่อใครที่ยังสงสัยว่าเจ้านี่มันเก่งระดับไหน อธิบายได้ง่ายๆเลยก็คือ เก่งชิบหาย การโจมตีของมันในตอนนี้จะอยู่ในระดับที่เรียกว่า Outerverse เนื่องจากมันในตอนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้าถึงไม่ได้ ซึ่งได้กลืนกินจักรวาล เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตที่เชื่อมโยงกับมิติที่สูงกว่านับไม่ถ้วน อิดนั้นเหนือกว่าจักรวาลในชั้นเชิงคุณภาพ มองทุกสิ่งเป็นเพียงเรื่องแต่ง โดยจักรวาลนั้นเปรียบเสมือนความฝันหรือรายการทีวี และจุดนี้ก็เป็นเพียงรูที่มันนั้นเจาะไว้ในฉากเปรียบเปยที่กั้นจักรวาลออกจากตัวของมันเอง ในนิยายได้มีการอธิบายอย่างละเอียดว่า แขนของมันนั้นได้แผ่ขยายออกไปครอบคลุมพื้นผิวโลกประมาณ1 ใน 5 บัดนี้มันกำลังปรากฏตัวขึ้นสู่จักรวาลใกล้เคียง รวมถึงโลก ราวกับว่ามันกำลังห่อหุ้มโลกไว้ด้วยตาข่าย มันกำลังขยายอาณาเขตของมัน โดยการขยายอาณาเขตไปสู่มิติที่แตกต่างจากมิตินี้ พวกสัตว์ตัวที่เหลือกำลังกลายเป็นดวงตาใหม่สำหรับอิฐ พวกมันเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นดวงตาที่มองลงไปยังมิติต่างๆ ทิศทางของอดีตและอนาคตก็ไม่ต่างจากเส้นด้ายในรังของพวกมันเอง เหยื่อที่ถูกจับในอดีตจะถูกส่งไปยังอนาคต และสิ่งมีชีวิตที่ถูกจับในอนาคตก็จะถูกส่งไปยังอดีต ในแง่นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกตัดสินไว้แล้วตั้งแต่อดีตสู่อนาคต และหน้าที่เดียวของพวกมันก็คือการยืนยันรายละเอียดเดียวของสิ่งที่ถูกกำหนดชะตากรรมไว้แล้ว แม้ว่าสุดท้ายตัวของ Godzilla จะพ่ายแพ้ต่อการต่อสู้ในครั้งนี้ ทั้งในนิยายและอนิเมะต่างก็เหมือนกัน แต่ในนิยายตัวละครภายในเรื่องกลับมองว่าการที่ Godzilla แพ้ไม่ใช่ว่ามันถูกฆ่า แต่เป็นการหายตัวไปเฉยๆ เหมือนแค่หยุดลง เรามาดูในส่วนของมิติกันครับ มิติมีความหมายหลายอย่าง แต่ในทางฟิสิกส์อาจจะบอกได้ว่ามันนั้นเกี่ยวข้องกับที่ว่างและเวลา นักฟิสิกส์ทฤษฎีที่ศึกษาทฤษฎีสตริง ได้ศึกษาไปไกลกว่ามิติมาตรฐานที่ 3 พวกเขาเสนอว่ายังมีมิติที่สูงกว่า ซึ่งอาจช่วยให้เรานั้นเข้าใจการทำงานของจักรวาลมากขึ้น มิติที่ 0 จุดที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ มิติที่ 1 เส้นระนาบเดียว สามารถเคลื่อนที่ได้แค่ 2 ทิศทางเท่านั้น คือซ้ายขวา หน้าหลัง มิติที่ 2 คือรูปร่างพื้นที่ ความกว้าง ความยาว ในมิตินี้จะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระบนระนาบพื้นผิว มิติที่ 3 ความกว้าง ความยาว ความลึก ความสูง เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระในทุกทิศทาง มิติที่ 4 เวลา อดีต ปัจจุบัน อนาคต เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ เหมือน 3 มิติแรก แต่ในระนาบของเส้นเวลาจะเคลื่อนไหวได้แค่ 2 ทิศทาง คืออดีตและอนาคต เราจะเข้าสู่มิติที่ 5 ความเป็นไปได้ที่ไม่รู้จบ โลกคู่ขนาน มีเส้นเวลาอยู่มากมาย ที่มันแตกกิ่งออก เหมือนที่เห็นใน TVA นั่นเอง สามารถเคลื่อนตัวไปมาระหว่างอดีตและอนาคตหลายรูปแบบได้ ยิ่งใครดู Rick and Morty จะยิ่งเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ในมิตินี้จะเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาใหม่อย่างการสร้างเส้นทางใหม่ โดยเริ่มที่จุดตัด ในขณะที่เส้นทางที่เราจากมานั้นยังคงอยู่ และกลายเป็นอีกเส้นทางหนึ่ง ที่จะคู่ขนานกันไปกับเรา มิติที่ 6 คือจักรวาลคู่ขนาน ที่มีโลกคู่ขนานหลายระนาบ ซ้อนทับกันอยู่ เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระในทุกทิศทางของจุดหมาย ทุกช่วงของเวลา มิติที่ 7 พหุจักรวาล Multiverse คือจักรวาลที่มีอยู่มากมายนับไม่ถ้วน ซึ่งจะสามารถเดินทางไปได้ทุกจักรวาล ในตอนนี้คงเห็นได้จากตัวอย่างมากมาย โดยเฉพาะจากภาพยนตร์และแอนิเมชันของ Marvel ซึ่งมิติเหล่านี้เองก็ขึ้นสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆไม่รู้จบ ซึ่งมิติเหล่านี้จะเชื่อมโยงกับตัวตนอย่าง Godzilla ที่อาจจะเป็นหนึ่งในตัวตนมิติขั้นสูง โดยสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในมิติขั้นสูงนั้น จะสามารถควบคุมทั้งจักรวาลได้อย่างอิสระ สามารถสร้าง เปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่ทำลายก็ได้ตามใจของมัน ซึ่งในนิยามของเราก็คงเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าพระเจ้านั่นเอง นอกเหนือไปจากสิ่งที่น่าสนใจภายในเรื่องนี้แล้ว ชื่อตอนที่ปรากฏอยู่ทุกตอนภายในซีรีส์มีการแฝงสัญญาบางอย่างจากผู้สร้างไว้ โดยชื่อในแต่ละตอนจะมีสิ่งหนึ่งที่ร่วมกันอยู่ นั่นก็คือความยาวของตัวอักษร ซึ่งทั้งหมดนั้นจะมีจำนวนทั้งหมด 8 ตัวอักษรเท่ากันพอดี และสามารถจัดเรียงประกอบกันได้เป็นโครงสร้างลูกบาศก์3มิติที่โปร่งใส โดยตัวอักษรบนจุดแต่ละมุมของลูกบาศก์ที่มีทั้งหมด 8 มุมนั้น จะเรียงกันจนสะกดออกมาได้เป็นชื่อตอนสุดท้าย อาคิไท ภายในเรื่องจะบอกไว้ว่า มันคือคำที่ใช้เรียกโมเลกุลประหลาด ที่เป็นวัตถุที่อยู่ในมิติขั้นสูง สามารถสร้างสิ่งที่เหนือความคาดหมายได้ ฝ่าฝืนกฎธรรมชาติ หรืออาจสามารถลบจักรวาลออก อาคิไทเป็นผลงานวิจัยสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์ภายในเรื่องพยายามหาคำตอบ เพื่อสร้างรูปแบบมิติระยะที่สมบูรณ์ โดยอาคิไทมีทั้งหมด 13 ระยะ แต่มนุษย์กลับสามารถทดลองและเพิ่มประสิทธิภาพโมเลกุลวัตถุที่ทำได้อยู่เพียงแค่ระยะที่ 3 เท่านั้น ซึ่งยังไม่สามารถควบคุมความเสถียรได้ ซึ่งก่อให้เกิดผลึกที่คงสภาพได้ในระยะเวลาอันสั้น ก่อนที่จะค่อยๆ แตกออก อาคิไทหรือฝุ่นแดงจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของทั้งสองฝ่าย โดยจะมอบทั้งพลังชีวิตและการควบคุมวิวัฒนาการให้กับพวกไคจู ในฝั่งมนุษย์เองก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับใช้ในการต่อกรกับพวกไคจูที่ปรากฏตัวออกมา และใช้ในการพัฒนาขีดจำกัดของโมเลกุลในมิติที่เหนือกว่า อาคิไทสามารถหักเหและบิดเบือนพื้นที่และเวลา และนำมาโยงเข้าด้วยกันในมิติขั้นสูงตามทฤษฎี 69 ทำให้อดีต ปัจจุบันและอนาคตเกิดการทับซ้อนกัน ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดสิ่งแปลกประหลาดที่โผล่ออกมาจากมิติอื่น ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นแดงที่เป็นอาคิไทระยะแรกทำหน้าที่เหมือนออกซิเจนของพวกไคจู และผลึกฟ้าฝุ่นแดงที่อัปเกรดจนสมบูรณ์ ซึ่งมันช่วยในการหยุดยั้งหายนะ อาคิไทนั้นมีความหมายว่าต้นแบบหรือแม่แบบ ซึ่งเป็นศัพท์ที่ใช้ในทางปรัชญาวรรณกรรมโดย คาร์ล ยุง นักจิตวิทยาและนักปราชญ์ชาวสวิส อาคิไทคือรูปแบบของจิตที่ไร้สำนึก ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์ ซึ่งไม่เกี่ยวกับวัฒนธรรม เชื้อชาติ หรือปัจจัยภายนอกอื่นๆ หรือก็คือตัวตนของมนุษย์ที่ถูกแบ่งออกได้ 12-13 รูปแบบ และสิ่งนี้ก็จะตรงกับที่อาคิไทมีทั้งหมด 13 ระยะ จุดเอกฐาน มันคือจุดเชื่อมต่อระหว่างอดีต ปัจจุบัน อนาคต และมิติขั้นสูง อย่างที่ทราบกันดีว่า จุดเอกฐานเหล่านี้มีการเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ และแข่งขันกันวิวัฒนาการ ซึ่งทำให้จุดเหล่านี้ขัดแย้งกันเอง จนเกิดหายนะขึ้น ซึ่งพวกไคจูก็ปรากฏขึ้นมากเช่นกัน จึงตีความได้ว่า 1 จุดก็คือ 1 ไคจู ซึ่งวิวัฒนาการและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และ Godzilla คือหายนะที่ใหญ่ที่สุด หรือก็คือวงกลมสีแดงนั่นเอง สิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ในบทพูด เสียงเหล่านี้ทั้งหมดน่าจะเป็นของเจ็ตจากัวที่มีหลากหลายเสียง และคำพูดเหล่านี้คือคำตอบของปริศนาที่เป็นแกนหลักของเรื่อง แต่ไม่สามารถทำความเข้าใจได้ สิ่งนี้เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางผู้สร้างนั้นตั้งใจให้ผู้ชมอย่างพวกเรานั้น ได้หาคำตอบไปพร้อมกับตัวละครเหล่านี้ ซึ่งข้อความต่อไปนี้คือคำตอบของการหยุดหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น
これは私たちがわからなくなるまで少し賢くなって
いろんな雲の波少し賢くなって謎は解けて片付けが増え。
不思議が増えて
บทพูดนี้ทั้งช่วงต้นและช่วงท้ายของเรื่องก็มีความเหมือนกันอยู่ แต่ในตอนที่ 3 ได้มีการอธิบายที่แตกต่างออกไป
これは私たちが少し賢くなっていろんなことがわからなくなるまでのお話。
บทสนทนาที่ถูกใช้เป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบของเรื่อง การใช้บทพูดนี้ในตอนที่ 3 สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง โดยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทั้งคู่เคยเจอกันในบทสนทนา มีผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไป แสดงให้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเหตุการณ์บางอย่างในห้วงเวลาของเนื้อเรื่องที่ส่งผลต่อเหตุการณ์ในช่วงเวลานี้ สุดท้ายแล้วตัวตนอย่าง Godzilla ภายในภาคนี้ ก็อยู่เหนือการเข้าใจของมนุษย์ ซึ่งมีตัวตนที่มากกว่าไปกว่านั้น ไม่สามารถจัดการกับมันลงได้ ทำได้แค่หยุดมันไว้ และไล่มันออกไปจากโลกนี้เท่านั้น ซึ่งถ้ามองว่าเก่งกว่าเจ้างูดินทองนี้ไหม แอดมองว่าตัวของมันเก่งกว่าแน่นอน ด้วยความสามารถและการเป็นตัวตนอยู่ในมิติขั้นสูงไปอีก ก็ทำให้ตัวของมันนั้นยากที่จะต่อกรได้ แม้จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเกี่ยวกับข่าวคราวของภาคต่อของ Godzilla Singular Point ที่ไม่น่าจะมีโอกาสในการสร้างภาคต่อ แต่สำหรับแอดแล้วก็ชอบเนื้อหากับปริศนาต่างๆที่ถูกใส่เข้ามาของมันเอามากๆ การต้องร่วมมือกันที่อยู่กันคนละที่ของ2ตัวละคร ในการหาทางหยุดยั้งหายนะ ก็เป็นอะไรที่ชวนให้ลุ้นและสนุกเกินคาด แล้วทุกคนล่ะครับ ชอบอะไรใน Singular Point กันบ้าง คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้ และถ้ามีเนื้อหาส่วนไหนที่ผมตกหล่นไป ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้เนื้อหาของมันนั้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่ช่องเราจะมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ